สุขสบายดีสบายดี FC คน มางานดองพี่น้อง งานดองน้องสาวจ่อย ตักกับข้าวกับปลา ตอนนี้กำลังแห่เขย เคย คำคูณคำคูณไผเป็นผู้จูง ผู้จูงก็ <laughs> อย่าพาเอาเด้อนั่ง
เป็นอะไร
ยังจูงอยู่ โดยได้ เอ้าอีหยังคือไปวางทั้งควงอ่ะน่ะ
พ่อเฒ่าอันนั้นบอกแนวนี้
ฮะ
นะพ่อเฒ่าผู้ชูควรนะบอกแนวนี้
โอ้ คือปิดปากคักแท้ บ่ต้องหดเบิดก็ได้ ไปเลย วางโลดขู่เจ้าน่ะ วางไว้ขู่เจ้าน่ะ ผู้อันจูงเคยก็ยังบ่เคยจักเถื่อเราอ่ะ แม่น เอ้าเฮาก็ยังบ่เคยเห็นวางใบกล้วยแบบนี้ แขกกำลังอัน ทยอยมาเรื่อยๆ เสิร์ฟเรื่อยๆ บรรยากาศอยู่ข้างใน สบายดีจ้า ทิพย์ มาซอยงาน ขอเก็บภาพจักหน่อย
สวัสดีค่ะ
จ่อยจ๋า จ่อยไม่ได้แต่งหน้าเลย
ตาต้องห้ามแต่ง
เพิ่งอยู่ไว้ว่าเนาะ วันนี้ก็วันดีเนาะประกอบสุขวันเนาะ
แม่ยูริอยู่ในครัว
ตัวประกันเด้อคุณหมอพักเราพักกันให้ตามมานี่
เฮ้ย หน้าไม่แต่งเลยนะเธอ ว้าย ตักอาหารก็เด้อพี่น้องเด้อ
สุพรรณเนาะ
ขวัญจะมาหอบหองสถานทองที่อยู่เจ้าแล้วขอให้รู้รับได้เงินคำแก้วสู่ประการ
สาวแพงไปเลาะเก็บภาพพี่น้อง ตอนนี้คนแขกคนก็มาแต่เช้าเนี่ยเนาะแล้วก็บาง ทยอยเมื่อ ก็สิบอกคนบ่หลายปานใดเพราะว่า ย่านกับข้าวกับปลาบ่พอเพิ่นว่าสาวจ่อยเนาะ ย่านกับข้าวกับปลาบ่พอกินก็เลยบอกบ่ได้หลายปาน แม่ยุริไปช่วยสาวจ่อยล้างจาน พี่แต่อีต้นนางเนาะบ่เห็นมีไฟสอยล้างจานว่ะ อ้า แม่ยุริไปซอย แม่น พอกิ่งกินข้าวแล้วบ่เนาะพอกิ่ง เพิ่นมากับไผพอกิ่ง ใช่ค่ะ เออแม่กิ่ง กินอิ่มอยู่บ่เนาะ อ้าวคือหิวกระตานะเฮ้ยมาขายหยังอะนะ อย่าบอกได้ว่ามาขายน้ำนะ ฮะ โอ้ทั้งมาสอยดองทั้งมาขาย คักเนาะแม่กิ่ง เบิ่ง พวกมองว่า อิหยังทั้งมาสอยดองทั้งมาขายบ่เพิ่น
ขายพร้อม
เอ
ขอผักป้าเมาแหน่จักทง
อ เว้าไป
อ่ะผักป้าเมา
ได้ขายดีอยู่
ก็ข้อกำลัง
ได้ทุนแล้วบ่จะเอามาให้
ให้ป้าเมากินสบายดีพี่น้อง
ขอบมุก
ขอโพดผักป้าเมาได้นี่พี่น้อง
เอ
ให้ป้าเมา
อ
พี่น้อง
ขอบมุกขอบขอบใจละลาย
เด้อที่ของชิพัน เด้ยังสองถุง เฮ้ยมาอีกแน่มักซาลี่นะเฮ้ย
เอาไปให้เพิ่นโลดฮะ
โอ้ยนกบ่ทกบ่เด็กเนาะ
แม่กิ่งสลัดเนาะ มางานดองเอาข้าวโพดมาขายนำคนหลายเนาะงานดอง อือฮะ <laughs>
เพิ่นยังบ่เห็นนะ ป้าเมาขอผักมาให้เช้าแพงแน่
นั่นเด้น่ะสาวแพงน่ะจะไปให้เราเองค่ะ อ้าวบ่ทันได้ขายได้ผักสะเลย ขอบใจหลายๆเด้อแม่กิ่ง ซื้อได้ขายมานเด้อ ซื้อได้ขายมานเฮงๆปังๆเด้อ แม่ใหญ่เขียว
สบายดีพี่น้อง
ว้าวผู้เลออะไรเฮอ
พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนพี่น้องเลย ยังล้างมืออยู่ลวดลวด
<laughs> กินอิ่มแล้วบ่
แล้ว กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมามามา เอาแซ่บๆนำกันเด้อ
บ่าย 3เนาะกินน่ะเนาะ
เออ
กินก่อนไปเก็บผักก่อนจังสิได้มีเหื่อมีแฮง
โอ้ <laughs> บ่แล้วนอนบ่หลับ
ไม่แล้วนอนบ่หลับ
มีแฮงเอาก็โซคือเก่า
ตี 4กว่า
เอ้าหั่นน่ะเฮ้ย ดองทั้งได้อีกอ่ะนะ เออทางสีสว่างนี่ยินงานตุ่มๆอยู่เมื่อคืน คน นางมน
ขอความสงบเด้อ เพราะว่าเฮาทำการ
ทางนั้นก็กินดองแห่ไป
แม่นบ่
แม่น งานตึมๆอยู่เมื่อคืนนี่ รำวง เขาเจ้างานเด้เมื่อคืน ขอให้มีความสุข ขอให้ผัวเดียวเมียเดียวเด้อ บ่าวนันสาวอร
น้องไปนำบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ
คิดฮอดลูกละบาดนี้
เฮ้ย แบ่งครึ่ง สองคนกินเลย บอกเพิ่นย่อมาตัวล่างแล้ว
คนก็บ่หลายดอกพี่น้อง เฮ็ดอันพิธีเรียบง่าย พักผ่อนได้บัดนี้ทั้งทีม ทั้งทีมเพื่อนๆ
พี่น้องนะ
อาหารก็เหลือเฟือ พัดแต่ไปงานก็เห็นงานนี่แหละ ผักแกงตอนห้าวกะปั้นกะปั้น จักไผ <coughs> มาอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาจะกินทางเดียวเนาะ
แม่เงินต่ำไว้น่ะ
มาเบิ่งทางแผนกทางครัว สบายดีจ้า เฮ็ดหยังนะ ต้มไข่ ทางเฮือนครัว นางล้างจาน แม่ยูริมาช่วยตะกี้นี้ ก็ไปนั่งพักเป็นช่วงๆเนาะพี่น้อง <coughs> หมูโตมาไปแม่เฮ้ยป้าก่อน
ใครมา
ป้าก่อน หมูโตมาแล้วผัวเจ้านาง คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าได้ทำคลิปอีกเนาะ ขออวยชัยให้พร FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชม จงมีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินคำ ทุกผู้ทุกคนเด้อ สบายดีจ้า